ตอนที่ห้าสิบหกความลับของมูซาดาวูด ที่บ้านหลังเล็กสีขาว ทุกคนรวมทั้งส้มสุกและคำต้วนกำลังทานอาหารร่วมกันอยู่ที่สนามหน้าบ้าน พิกุลทำพายสตูไก่ คำต้วนทำเนื้อผัดน้ำมันหอย และต้มยำกุ้งน้ำข้นรสเผ็ด เมื่อทานอาหารเสร็จ เตรียมตัวออกเดินทางท่องเที่ยว แต่มายาหายไป ตามหาจนทั่ว จึงไปพบมายามุดออกมาทางรั้วไม้ระแนงที่ปลูกไม้เลื้อย และมีปลอกคอสีเหลืองสวมมาด้วย ที่ปลอกคอเขียนข้อความว่า Bangkok หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พิกุลอ่านให้ทุกคนฟังด้วยความแปลกใจ เพราะปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นปีแห่งอนาคต ดาวูดกับมูซามองหน้ากันอมยิ้ม พิกุลมองหน้าลูกทั้งสองเหมือนขอคำอธิบาย ดาวูดกับมูซาจึงช่วยกันอธิบายว่า หลังรั้วไม้นี้เป็นประตูที่เขาทั้งสองใช้ผ่านเข้าออกไปในโลกอนาคต เขาทั้งสองไปไปมามาทางนี้หลายครั้งแล้ว แต่การไปการมาไม่ใช่ว่าจะทำได้ตามต้องการ ต้องแล้วแต่ว่าประตูจะเปิดออกเมื่อไหร่ คุณเจิม พิกุล คำต้วน ส้มสุก รับฟังด้วยความงุนงง พิกุลถามว่าพวกเราจะเข้าไปได้หรือไม่ มูซาดาวูดบอกว่าได้ แต่ไม่รู้ว่าประตูจะเปิดออกตอนไหน คุณเจิมพูดขึ้นว่า หลังรั้วไม้ระแนงเป็นแนวรั้วบ้านของบ้านเราเอง มีความห่างประมาณหนึ่งเมตร พูดจบ คุณเจิมก็เดินไปดูหลังแนวไม้ระแนงที่ปลูกไม้เลื้อยกับส้มสุกและคำต้วน ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ คุณเจิมถามว่าเวลาประตูเปิดจะมีลักษณะอย่างไร มูซากับดาวูดบอกว่าจะมีลักษณะเป็นลมพัดมาก่อน แล้วจึงมีแสงเรืองๆ เป็นแสงสีเขียวอ่อน แล้วสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นสีเขียวนวล ช่องประตูใหญ่เท่ากับประตูตามปกติทั่วไป พอเดินผ่านเข้าไป ก็จะไปถึงกรุงเทพเมืองแห่งอนาคต ตำแหน่งที่ไปโผล่คือบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่ไม่มีผู้คนอาศัย แต่ไม่ใช่บ้านร้าง เป็นบ้านที่เจ้าของเก็บรักษาไว้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เขาไม่รู้ ไม่รู้ว่ามาจากไหน มาได้อย่างไร จำได้ว่าบ้านหลังนี้ถูกปิดไว้ เขาทั้งสองเดินเล่นอยู่หน้าบ้านนั้น ซึ่งมีต้นมะม่วงเยอะ จึงปีนเข้าไปเพื่อเก็บมะม่วง ก็มีลมพัดและปรากฏแสงเป็นช่องประตู จึงพากันเดินเข้าไป ก็มาปรากฏที่บ้านหลังนี้ เมื่อเดินเข้ามาในบ้านในความนึกคิดก็บอกว่าเป็นบ้านของตนและพ่อเจิมกับแม่พิกุล คือพ่อกับแม่ของเขาทั้งสองนับแต่นั้นมา จริงอย่างที่มูซาดาวูดพูด เพราะคุณเจิมและพิกุลต่างก็ยอมรับว่าเด็กทั้งสองเป็นลูกชายเช่นกัน แม้แต่ส้มสุกกับคำต้วนก็คิดว่าทั้งสองเป็นเหมือนหลานชายเช่นเดียวกัน พิกุลบอกว่าแม่อยากเข้าไปในนั้นบ้าง แต่มูซาดาวูดบอกว่าไม่อยากให้แม่เข้าไป เพราะจะปรับตัวกับโลกในอนาคตลำบาก ส่วนมายาที่มีปลอกคอมาด้วย อาจจะเป็นช่วงที่มายาหลุดเข้าไปพอดี และมีคนนำปลอกคอมาสวมให้ หรือจะเป็นอย่างไร เขาทั้งสองก็คิดไม่ออก แต่มายาก็กลับมาหาพวกเรา แต่พ่อแม่และลุงไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะมีใครผ่านเข้าออกได้ เพราะประตูจะเปิดให้เฉพาะกับเขาทั้งสอง และมายาเท่านั้น พี่กุลถามอีกว่าเวลาเดินทางนานไหม มูซาดาวูดบอกว่า ไม่นานเลย มุดผ่านประตูไปก็ถึงอีกที่หนึ่งเลย ไม่ต้องใช้เวลา เมื่อเป็นที่เข้าใจตามนั้น ส้มสุกจึงพูดขึ้นว่า ถึงเวลาที่จะออกเดินทางกันได้แล้ว แต่ก็มีปัญหาเพราะนกน้อยหายไป มูซาท่าทางไม่สบายใจที่จะไปโดยไม่มีนกน้อย แต่พี่กุลปลอบใจว่าไม่เป็นไรหรอกลูก ลูกก็รู้ว่านกน้อยจะตามเราไปทีหลังได้โดยปลอดภัย นกเล็กส่งเสียงร้องแกวกแกวกสนับสนุน มูซาจึงยอมขึ้นรถออกเดินทาง รถพาวิ่งขึ้นทางด่วน ตรงไปนานพอสมควรก็วิ่งลง มองเห็นแผ่นดิน เป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีพีระมิดตั้งอยู่หลายแห่ง ทั้งบนยอดเขาและเชิงเขา พีระมิดมีลักษณะเหมือนกับที่พวกเราเคยเห็นที่เม็กซิโก เป็นพีระมิดขั้นบันได ในขณะนั้นเองก็มีนกอินทรีบินมาข้างรถ นกเล็กโยกหัวไปมา มายาส่งเสียงเห่า ทุกคนรู้ว่าเป็นนกน้อยตามมาแล้ว ส้มสุกบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดกระจกรับนกน้อย เพราะรถกำลังวิ่งลงจะมีแรงดูด รถพาลงไปจนถึงพื้นบนยอดเขา มีสิ่งก่อสร้างด้วยหินเป็นกำแพง เป็นพีระมิด เป็นวิหาร มูซาบอกว่าที่นี่คือเมืองพีระมิด อยู่บนยอดเขา สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า สองพัน เมตร อากาศจะค่อนข้างบาง และที่นี่ต้องเป็นประเทศเปรูแน่นอน ขณะนั้นนกน้อยกลายร่างจากนกอินทรีเป็นนกแก้ว บินมาเกาะที่ขอบหน้าต่างรถ ตีปีกพึบพรับ ส้มสุกจึงให้ทุกคนลงจากรถ นกน้อยบินมาเกาะบ่ามูซา เอาหน้าไถไปข้างหูมูซาอย่างรักใคร่ อากาศภายนอกรถเย็นสบาย มองไปโดยรอบ น่าแปลกใจว่ามีสิ่งก่อสร้างแบบนี้ได้อย่างไร เพราะไม่เห็นทางลงไปจากภูเขาเลย มีแต่หน้าผาไม่มีทางขึ้นลง พีระมิดที่ใหญ่ที่สุดก็มีความใหญ่โตมาก และมีพีระมิดเล็กๆขนาบสองข้าง ดาวูดพูดขึ้นว่า น่าจะมีช่องทางลับลงไปจากเขาได้ แต่พอสร้างเสร็จช่องทางนั้นก็ถูกปิดลง แต่มูซาแย้งว่า ก้อนหินที่ใช้สร้างพีระมิดแต่ละก้อนใหญ่มาก ถึงมีทางขึ้นลงก็จะเอาก้อนหินขึ้นมาได้อย่างไร สิ่งก่อสร้างบนนี้น่าจะเป็นการใช้หินบนยอดเขานี่แหละ มูซาอธิบายด้วยความฉลาดเฉลียว และยังพูดต่อว่า ให้สังเกตดูพื้นที่เรายืนอยู่ เป็นพื้นหิน สลับกับพื้นหญ้า คงจะสกัดหินเอาไปทำพีระมิด ส่วนผู้คนที่มาก่อสร้าง คงจะขึ้นมาทางที่พี่ดาวูดบอก พอสร้างเสร็จก็ปิดทางเข้าออกเสีย และปริศนาต่อมาคือ คนหายไปไหนกันหมด ไม่มีแม้แต่โครงกระดูกหรือหลุมศพ พวกเราพากันเดินสำรวจเข้าไปในวิหารหิน มูซาบอกว่า ชนเผ่าโบราณที่สร้างพีระมิดและวิหารนี้ อยู่แถบอเมริกาใต้ ชื่ออะไรนะ พี่ดาวูด ดาวูดนึกอยู่สักครู่ก็บอกว่า ชนเผ่ามายา และมูซาก็ชี้ให้ดูรูปภาพสลักหิน ตามผนังของวิหารรูปหนึ่ง และพูดว่า ดูรูปภาพนี้สิ เหมือนคนกำลังขับจรวดเลย ภาพที่เห็นเป็นภาพคนป่ามีขนนกอยู่บนหัว ลักษณะนั่ง มือทั้งสองเหมือนกำลังบังคับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ ภาพถัดไปเป็นภาพของคนพื้นเมือง มีขนนกอยู่บนหัวสองคน หันหลังให้กัน มือทั้งสองของพวกเขา เหมือนกำลังบังคับสิ่งหนึ่งอยู่ ที่ดูคล้ายคันบังคับของเครื่องบิน ภาพถัดมาเป็นภาพสลักแท่นบูชา มีศีรษะของคนป่าวางอยู่บนแท่นนั้น ภาพต่อไปเป็นภาพของคนพื้นเมือง มือข้างหนึ่งถืออาวุธ คล้ายปืนยาว ตรงปลายกระบอกปืนมีลักษณะเหมือนคมหอกแบบฟันเลื่อย มืออีกข้างถือหมวกทรงกลม เหมือนหมวกนักรบโบราณ มูซาชี้ให้ดูและพูดว่า แม่นี่คือหมวก ลักษณะเหมือนหมวกกันน็อกที่ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์เลย พิกุลถามกลับว่า อะไรลูก แม่ไม่รู้จัก มูซาได้แต่ยิ้มไม่พูดอะไรอีก ทุกคนเดินลึกเข้าไปในวิหารจนถึงแท่นบูชาทำด้วยหินขนาดใหญ่ หลังแท่นเป็นภาพสลักรูปนกอินทรีกางปีกขนาดใหญ่สองตัว ทุกคนหันมองหน้ากัน พิกุลพูดขึ้นว่า นั่นใช่นกน้อยนกเล็กหรือเปล่า พร้อมกับหันไปมองนกทั้งสองที่เกาะอยู่บนบ่าของมูซา ซึ่งต่างผงกหัวรับ ขณะที่กำลังเดินดูกันนั้น คำต้วนก็เดินไปโดนแท่งหินข้างแท่นบูชาโดยบังเอิญ ปรากฏว่าแท่งหินยุบตัวลง แล้วแท่นบูชาก็เลื่อนเปิดออก เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เหมือนประตูเข้าบ้าน มูซาพูดขึ้นว่า ดูสิ เหมือนที่พี่ดาวูดพูดเลย ต้องมีทางขึ้นลงสำหรับคนที่อยู่บนนี้ ในขณะนั้นก็รู้สึกถึงลมที่พัดขึ้นมาจากช่องทางนั้น ทำให้ทุกคนรู้ว่านั่นคือช่องทางขึ้นลงจริงๆ มูซาดาวูดมีความอยากรู้มาก จึงบอกให้พิกุลเนรมิตไฟฉายให้ พิกุลท่าทางสงสัย มูซาจึงนำกระดาษดินสอเล็กๆจากกระเป๋ากางเกง มาวาดภาพไฟฉายให้ดู แต่พิกุลก็ยังลังเล ดาวูดจึงเอาขลุ่ยออกมาเป่าเป็นเพลงสั้นๆ ก็ปรากฏเป็นไฟฉายขึ้นมา ดาวูดนำไฟฉายส่องลงไปตรงช่องทางนั้น พบว่ามีบันไดลงไปลึกมาก มีลมพัดขึ้นมาแรงขึ้นเรื่อยๆ และได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเดินขึ้นมา ดาวูดจึงรีบปิดไฟฉายและบอกให้พวกเรากลับไปขึ้นรถโดยเร็วที่สุด มีคุณเจิมและส้มสุกคอยระวังหลังให้ เมื่อทุกคนขึ้นรถเรียบร้อย ปรากฏว่านกน้อยนกเล็กไม่ได้ขึ้นมาด้วย มูซาดาวูดเป็นห่วง จะลงไปรับน้องทั้งสอง แต่ขณะเดียวกันพวกคนป่าที่มีขนนกบนหัวหลายสิบคน เดินออกมาจากประตูวิหาร ท่าทางดุร้าย ส้มสุกจึงรีบห้ามไว้ ให้ทุกคนอยู่เฉยๆ อย่าเปิดประตู คนป่าจะเห็นเราได้ มูซาดาวูดท่าทางกระวนกระวายใจมาก พิกุลปลอบว่า อย่าห่วงเลยลูก นกทั้งสองเก่ง อยู่ในอันตรายก็สามารถเอาตัวรอดได้ พิกุลพูดยังไม่ทันขาดคำ ก็เห็นนกอินทรีสองตัวบินมาตรงหน้าคนป่าเหล่านั้น กางปีกขวางทาง ท่าทางเอาเรื่อง คนป่าแทนที่จะทำร้ายนกทั้งสอง กลับพากันคุกเข่า ก้มหน้าลงกับพื้น แสดงความเกรงกลัว นกอินทรีซึ่งก็คือนกน้อยนกเล็ก เมื่อเห็นคนป่ามีความยำเกรง จึงกลายร่างเป็นนกแก้วน้อยตามเดิม บินกลับมาที่รถ ดาวูดรีบเปิดกระจกให้นกทั้งสองเข้ามาในรถ ส้มสุกขับออกไปจากบริเวณนั้นโดยเร็ว วิ่งตรงไปออกจากยอดเขา วิ่งไปเรื่อยๆ บนทางพิเศษ ชมทิวทัศน์เบื้องล่าง จนไปถึงทะเลทรายแห่งหนึ่ง บนพื้นทะเลทรายมีภาพวาดขนาดใหญ่โตมาก เหมือนเป็นสัญลักษณ์ มีทั้งรูปนก แมงมุม กบ และแมลงต่างๆ เช่น ด้วง ตั๊กแตน มูซาบอกว่า ตรงนี้เรียกว่าที่ราบสูง นัสกา สัญลักษณ์ที่เห็นเป็นเครื่องหมายแสดงให้ยานอวกาศนอกโลกได้เห็น แต่ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร ดาวูดเสริมว่าเหตุผลก็คือให้ยานอวกาศจากนอกโลก รู้ว่านี่คือจุดหมายที่ยานเหล่านั้นจะลงจอดเป็นจุดนัดพบ รถวิ่งไปจนพ้นที่ราบสูงนัสกา เริ่มเข้าเขตที่มีหิมะปกคลุมยอดเขา เป็นแนวสันเขายาวๆต่อเนื่องกัน มูซาบอกว่าเขาเรียกกันว่าเทือกเขาแอนดิส เปรูเป็นประเทศที่แปลก มีอากาศหนาวเย็น ร้อนชื้น ร้อนแห้งแบบทะเลทราย เมื่อรถวิ่งพ้นเทือกเขาแอนดิส ก็วิ่งจนพ้นระดับเมฆ จึงวิ่งตรงไปจนถึงพระนคร จึงวิ่งลง คำต้วนบอกว่าจะพาไปทานอาหารที่ภัตตาคารห้อยเทียนเหลา เป็นภัตตาคารเปิดใหม่ จะได้นำส่วนดีมาปรับปรุงที่ร้าน ไม่นานก็มาถึงถนนเยาวราชที่ภัตตาคารตั้งอยู่ มีผู้มีฐานะดีมากหน้าหลายตา บางคนรู้จักคุณเจิมและพิกุล เจ้าของภัตตาคารเป็นผู้หญิง รู้จักกับคำต้วน ชื่อซ้อกิมเอง คำต้วนถูกซ้อหยอกว่า จะมาสืบหาความลับเรื่องอาหารหรือ คำต้วนจึงย้อนกลับว่า เจ๊ยังไปสืบความลับที่ร้านผมเลย ผมก็มาสืบของเจ๊บ้างสิ พูดจบคำต้วนและซอกิมเองก็หัวเราะให้กัน ซอกิมเองพาพวกเราไปนั่งที่โต๊ะจัดพิเศษ เพราะมีมายาและนกน้อยนกเล็กมาด้วย อาหารที่คำต้วนสั่งมามี กระเพาะปลาน้ำแดง เป็ดอบยอดผัก ไก่ภูเขาไฟ หมูกรอบปักกิ่ง ปอเปี๊ยะฮ่องเต้ ปลากระพงนึ่งมะนาว บะหมี่ผัดฮกเกี้ยน อาหารอร่อยมาก เมื่อทานชุดแรกเสร็จ ซอกิมเองก็นำอาหารชุดติ่มซำและหมูสะเต๊ะมาเสิร์ฟให้ ทุกคนติดใจในรสชาติของหมูสะเต๊ะ ขอสั่งกลับไปทานที่บ้าน รวมทั้งปอเปี๊ยะฮ่องเต้และหมูกรอบปักกิ่ง คำต้วนชำระค่าอาหารซึ่งได้ลดในราคาพิเศษจากซ้อกิมเอง ส้มสุกขับรถไปส่งคำต้วนที่ร้านก่อนเพราะอยู่ในละแวกนั้น แล้วจึงไปส่งพวกเราที่บ้าน พิกุลไม่ลืมนำน้ำจากสวรรค์ให้ทุกคนดื่ม